รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ธัญบุรีเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปเข้าศึกษาโครงการเรียนรู้ตลอดชีวิตในระบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ CREDITS BANK
รองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทร.ธัญบุรีเปิดเผยว่ามทร.ธัญบุรีได้จัดโครงการการเรียนรู้ตลอดชีวิตในระบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ธนาคารหน่วยกิต CREDITS Bank เพื่อเข้าศึกษาในหลักสูตรระดับปริญญาตรี โดยดำเนินโครงการนี้มาแล้ว 4 ปี มีผู้เข้าร่วมโครงการแล้ว 263 คน ในปีการศึกษา 2565 มีผู้สนใจเข้าเรียนทั้งสิ้น 115 คน ใน 17 หลักสูตร และจำนวนหลักสูตรที่เปิดสอนในปีการศึกษา 2566 มี 37 หลักสูตรโครงการนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชน ผู้มีประสบการณ์ทุกช่วงวัย ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา เข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี โดยการเรียนรูปแบบดังกล่าวเป็นการจัดการศึกษาที่มีความยืดหยุ่น เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน เป็นการเรียนควบคู่กับการทำงาน ไม่จำกัดระยะเวลาในการสะสมหน่วยกิตและเวลาเรียน เป็นการช่วยลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา และยังเป็นการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพ สร้างทักษะใหม่ที่จำเป็นในการทำงาน Upskill and Reskill ให้กับผู้เรียน ทั้งนี้มทร.ธัญบุรีได้ร่วมมือกับสภาการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี เครือข่าย9ราชมงคล สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เปิดรับสมัครบุคคลทั่วไป ผู้ที่กำลังทำงาน ผู้มีประสบการณ์ทุกช่วงวัย ผู้สูงอายุ นักเรียน นักศึกษา บุคลากรของมหาวิทยาลัย ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัย เข้าศึกษาโครงการการเรียนรู้ตลอดชีวิตในระบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ธนาคารหน่วยกิต หลักสูตรระดับปริญญาตรี 37 หลักสูตร ภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ตั้งแต่บัดนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2566 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.rmutt.ac.th อาทิตยาปกทานัง วิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ